สวัสดีครับ ผมเล็กชัยสิทธิ์จากบริษัท codemobiles นะครับ ในวิวตอนนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดเกี่ยวเรื่องของsyntax เพิ่มเติมของภาษา Swift นะครับ ก็นะครับผมจะ cover เนื้อหาประมาณนี้ก่อนนะครับ อาจจะมีหลายตอนนะตอนนี้ cover เพียงแค่ string operation นะครับ พวก for loop array แล้วก็ dictionary นะครับ ก็คือเน้นพวก operation method นะครับ ว่ามีอะไรให้เราเรียกใช้บ้างนะครับ เอาละผมมีโพสทางด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการเขียนโค้ดแล้วก็มีเสริมเข้าไปละกันนะครับในเบื้องต้นก่อนการประกาศตัวแปร array นะครับ ก็คือว่านะครับ ผมจะทำการประกาศตัวแปร array หลาย type แล้วกันนะ อันนี้ก็จะเป็น type กรณีของ array string นะครับ แล้วก็ผมสามารถใส่ initial ค่าไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เอาละแน่นอนครับ ในเคสนี้ผมสามารถที่ทำการลอง print ดูก็ได้นะครับปึ๊บครับ ก็เคสนี้ก็เป็น string นะครับ แบบนี้นะฮะแล้วก็ดูค่าจะเห็นว่าฝั่ง debug นี่ก็จะเป็นค่าได้ปกตินะฮะผมไปต่อนะครับ ในเคสนี้ผมขออนุญาต copy เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ พิมพ์ไปอาจจะเสียเวลานะฮะก็จะเป็นกรณีของ type อื่นนะก็จะเห็นว่า type อื่นก็รองรับถูกต้องไหมครับ ทั้งเป็นที่ integer boolean นะครับ คราวนี้เรามาทำการเช็คอะไรเพิ่มเติมครับ สมมติผมต้องการจะเช็คว่านะครับตัว array ของผมเนี่ยตัวเนี้ยมีค่าอยู่หรือเปล่า ผมขออนุญาตลบนี้ทิ้งนะครับ ก็ผมก็ใช้ if ครับ แล้วก็ string นะฮะ แล้วก็ is นะครับ empty นะครับจากนั้นก็ปีกาเปิดได้เลยครับ ใส่ else นะฮะ ถ้า empty ก็ให้ print นะฮะ ตัวนี้ถ้าไม่ empty ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ก๊อปก็ได้นะไม่เสียเวลา ก็ empty ก็ print ตัวนี้นะครับ ไม่ empty ก็ print คำว่า not empty แล้วกันนะครับ เอาล่ะ ในเคสนี้แน่นอนไม่ empty นะครับ เพราะว่าในเคสนี้เราประกาศตัวแปรขึ้นมาพร้อมกับ initial ค่า เอ๊ะแล้วถ้าเกิดเราต้องการประกาศตัวแปรแบบที่เรียกว่า เพื่อง่ายยังไม่มีการใส่ค่าหรอกนะครับ เพื่อง่ายคือมาทำการเพิ่มค่าทีหลังนะครับ ในเคสนี้เราก็สามารถประกาศนี้ได้ครับนะครับ อันนี้ผมก็ลองประกาศนะครับ string แบบที่เป็นผมคิดว่า empty แล้วกันนะครับ empty นะครับ string นะครับ แล้วก็ใส่ท้ายให้มันนะครับ แล้วก็ในเคสนี้นะครับก็ใช้แบบนี้ครับเป็น string นะครับปกติครับเป็นใส่เท่ากับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการประกาศตัวแปร array นะครับ แบบที่เขาเรียกว่าไม่มีค่านะครับ คือมี object แหละ แต่ไม่ใส่ค่าเข้าไปก็คือ element เป็น0ดังนั้นถ้าเกิดผมเปลี่ยนตรงนี้นะฮะเป็นอะไรครับ เป็น empty นะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะเข้า empty ละนะครับ ไปต่อครับ สมมุติผมต้องการจะทำการเพิ่มค่านะครับ ผมก็สามารถใช้คำสั่ง เช่นผมมี string แล้วถูกไหมฮะใช้คำสั่ง append ได้เลยครับ append นะ แล้วก็สามารถเพิ่มค่าไปได้ ก็จะเห็นว่าในเคสนี้ค่าก็จะมีคำว่า code mobile ต่อมาด้วยนะครับ แน่นอนครับเราสามารถใช้ syntax นี้ได้ด้วยครับนี่ก็ เจ๋งนะฮะเป็นเขาเรียกว่าเป็น อะไรดีล่ะ operator นะครับ operator function นะครับแบบนี้นะฮะ ก็ใส่เข้าไป นะครับ ก็ผมให้ดู debug นะก็จะเห็นว่ามี 555 ต่อมาด้วยนะครับ เอาล่ะ อันนี้คือคำสั่งในการ add คำสั่งในการ remove ก็ประมาณแบบนี้นะครับ ผมคงไม่พิมพ์นะฮะนี่เสียเวลาก็ก๊อปมาเลยนะฮะ แล้วก็ทำให้ดูว่า มัน remove ได้จริงหรือเปล่า ก็จะเห็นว่าผม remove index ที่ 0 ถูกต้องไหมครับ ตัว egg ก็หายไป ถ้าผม remove index ที่ 1 ล่ะนะครับ ตัว egg จะมีนะครับ แต่ว่าตัว milk จะหายไปนะครับ เอาล่ะ มาลองดูเรื่องการวน loop นะครับ วน loop ก็ไม่ยากนะครับ ผมว่าผมคงไม่ต้องพิมพ์หรอก มันเสียเวลา ก็จะเห็นอยู่ว่า มันก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือเป็น loop เป็น loop if นะครับโทษทีเป็น is loop นะครับ is loop ก็เป็นนะแต่อันนี้มันจะไม่โชว์นิดหนึ่งนะฮะ ไม่โชว์เพราะว่า มันเพราะอะไรล่ะ ก็ไม่โชว์ มันโชว์แบบย่อนะครับ แต่มันจริงๆมันปริ้นได้นะครับ อันนี้เราจะมาดูกรณีเช่น ถ้าเกิดเราต้องการจะ pass ตัวแปร array ลงไปในฟังก์ชันเราจะ pass ตัวแปร array ยังไงนะครับ ก็ มาดูกันเลยครับ ผมประกาศฟังก์ชันขึ้นมานะครับ แล้วก็ตั้งชื่อว่าอะไรดีล่ะ parse array แล้วกัน นะครับ ก็ ใส่เครื่องหมายนะครับเข้าไปนะครับในเคสนี้ผม อาจจะไม่ follow ตามนี้เป๊ะๆนะครับ ก็ได้เห็นหลากหลายแล้วกันนะ parse array แล้วก็ <laughs> ผมพิมพ์ว่า data แล้วก็ใส่ type ของ array เข้าไปนะครับ ก็ในเคสนี้ใส่แบบนี้ครับ ถ้าเกิดเป็น string ก็ใส่ string นะครับ แล้วก็ปีกกาเปิดนะครับ แล้วก็ enter นะปีกกาปิดได้เลย ในเคสนี้มันส่งมาแล้วนะผมก็ลองใช้คำสั่ง print ดูว่ามันสามารถ parse ได้จริงหรือเปล่านะครับ คือ data แล้วก็ นะครับใส่ index เข้าไปนะฮะ ก็ index ที่ 1 ก็ได้นะ ก็ได้เห็นหลายมิตินะฮะ เอาล่ะ ในเคสนี้ผมก็ต้องทำการ call ถูกต้องไหมตอนนี้บางคนไปพิมพ์ตรงนี้พิมพ์ไม่ได้นะ เพราะตรงนี้มันยังไม่เห็นไม่ต่อนะ ก็ต้องมาพิมพ์ตรงนี้ แล้วก็พิมพ์ pass ถูกต้องไหม ในเคสนี้เราก็ใส่ array เข้าไปนะครับ ก็จะเห็นว่าในเคสนี้เดี๋ยวเราคาดหวังว่าตัวนี้มันมีค่าเนอะเราใส่ index ที่ 1 เข้าไปนะครับผมมีการ remove โอเค น่าจะได้นะ ต้อง print นะทำไมไม่ print นะ ขอดูนิดนึงนะ ส่งค่าเข้ามาอย่าง แล้วก็ data แล้วก็ call ถูกตัวไหมเนี่ย ไม่ print ได้ไงนะครับ ผมขอ enter ก่อนแล้วนะทีนี้ต้อง enter นะ enter นะ enter print แล้วนะครับ ก็ทีมันก็ต้อง enter ก่อน ในเคสนี้ก็จะเห็นว่านี่คือ syntax ในการ pass ค่านะครับ array เข้าไปนะครับ มาดูต่อ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ dictionary แหละนะครับ อันนี้ error อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ผมเขียนคอมเมนต์ไปก่อนว่าเป็นส่วนของ อ๋อเขาบอกว่าผมต้อง restart ตัว Xcode นะครับ ก็เดี๋ยว ผมขออนุญาต restart Xcode แป๊บหนึ่งนะครับ เหมือน Xcode จะมีปัญหาหรือเปล่า เดี๋ยวขอดูก่อนไม่มีก็จะได้ไปต่อนะงั้นผมพิมพ์ต่อแล้วกัน อันนี้คือเป็น part ของตัว Dictionary นะฮะ Dictionary นะฮะ ไม่ไหวนะขอ restart Xcode แป๊บหนึ่งนะฮะ เอาละผมเปิดมาใหม่นะครับ ก็ผมเปิด2โปรเจกต์เทียบกันเลยนะครับ เอาละผมไปต่อนะครับ คราวนี้ก็มาดูเรื่องของ Dictionary นะครับ ในกร Dictionary ก็ผมมีโพยด้านข้างเหมือนเดิมนะครับ ก็ประกาศตัวแปร var ขึ้นมา ถูกต้องไหมครับ แล้วก็ ในเคสนี้ผมใช้คำว่า Dictionary เอาเป็นอะไรเดียเอาเป็นคำว่า airport ก็ได้นะครับ airport นะครับ แล้วก็ใส่ type นะ Dictionary นะครับ เวลาใส่ type จะเป็นลักษณะ key และ value นะ ตัวนี้ก็เป็นตัว key นะ แล้วก็อันนี้ก็ value นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดคุณต้องการเรียกว่า initial ค่ามันเลยก็ใส่แบบนี้ได้เลยครับ เช่นนะ แบบนี้นะฮะ y y z นะครับ แล้วก็อันนี้คือ key นะ แล้วก็อันนี้คือ value นะ ก็ผมขออนุญาตดูโพยหน่อยนะ ผมก็จำไม่ได้นะ ก็ ปึ๊บนะครับ แล้วก็โตรอนโตนะครับ แล้วก็ชุดถัดไปนะ ก็เป็นอีกนะ อย่างเช่นผมพิมพ์ว่า cm นะครับ อันนี้ก็ชุดต่อไปก็จะต้องเป็นคำว่า code mobile แล้วกัน เอาละเรียบร้อยนะฮะ ในเคสนี้ผมจะลองทำการ print ดูแล้วกันนะฮะ ในเคสนี้ print เนี่ยผมคงไม่ต้องพิมพ์เสียเวลานะ ก็จะเห็นว่าผมก็จะมี print size ของมัน แล้วก็ print value ของมันในการใส่ key เข้าไปนะครับ แล้วก็นะครับ ตรงนี้จะเป็นการอัปเดต อัปเดตเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ขออนุญาตก๊อปมาใส่เลยนะครับ เสียเวลานะ ขออนุญาต enter อย่างนี้นิดหนึ่งครับ ก็ใส่ไปละแค่นี้ก็จะเห็นว่าเราสามารถที่จะ print ได้นะครับ มีเขาเท่ากับ2ถ้าเกิดผมเพิ่มไปตรงนี้ถูกต้องไหมครับ ลองเพิ่มดูแล้วกันนะฮะ ก็เอาเป็น1แล้วกันนะ นี่เป็น1นะฮะ ก็จะเห็นว่าเพิ่มเป็น3นะครับ ถ้าเกิดผมเปลี่ยน key จากอะไรครับ จากนี่เป็น1เป็นนี้ก็ต้องเป็น1นะครับโอเคไหมนะครับ พวกเราจะประหลาดใจว่าทำไมมีเครื่องหมายตกใจนะครับ เนื่องจากในเคสนี้ มันจะมองว่าไอตัวเนี้ย มันจะทำการ call ค่าที่อาจจะมีค่าเป็นเขาเรียกเป็น null ได้นะครับ หรือเป็น nil นะครับ คือไม่มีค่านะครับ นั้นเราต้องนำการใส่ operator นี้นิดหนึ่งเพื่อไม่ให้มันเป็นตัว optional นะครับ optional parameter ซึ่งถ้าเกิดใครงงเรื่อง optional parameter นะก็อาจจะไปดูวิดีโอก่อนหน้านี้หรือ ยังไงสักอย่างเนี่ยแนวผมนะครับ จะมีสอนเรื่องของการ ใช้ตัว optional data type ด้วยนะครับ ในเคสนี้เราจำเป็นต้องใส่เครื่องหมายตกใจเพื่อเป็นการ เหมือน force เป็นแบบ force ไปว่ามีค่าแน่นอนนะครับ จะได้ขึ้นมาเต็มๆเลย ถัดมานะครับ ก็วิธีการเอาค่าออกนะครับถ้าดีอัปเดตข้อมูลก่อนในเคสนี้ก็ apport นะครับ คุณต้องการจะอัปเดต value นะก็อัปเดตนะครับ แล้วก็ใส่ value เข้าไป สมมติผมอัปเดต value จาก อะไรนะครับ อันนี้คือ value เป็นคำว่า1แล้วกันแบบนี้นะครับ key ก็ให้เป็นเหมือนเดิมนะ key ก็ใช้เป็นก่อนนะครับ นะ นี่นะใส่เข้าไป key เป็น1นะครับ ก็แน่นอนครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง debug ดูนะฮะ ตึ๊บนะครับ ตึ๊บนะครับ มาดูซิว่าเคนี้ได้ปะก็จะเห็นว่าตัว key เป็น1 value เป็น1ละเห็นไหมเปลี่ยนแล้วนะครับ ต่อนะครับ ในเคสนี้ถ้าเกิดคุณต้องการจะเขาเรียกว่าเอาค่าใดค่าหนึ่งออกนะครับ คุณก็สามารถที่จะเอาค่า dictionary ออก ก็สามารถกำหนดค่า เช่นคุณต้องการเอาค่า1ออก ก็ใส่เท่ากับ nil ซะ นะครับ ก็จะส่งผลให้เขาเรียกว่า ตัว key และ value ชุดนี้นะครับ ไม่มีค่านั่นเองนะครับ หรือจะใช้วิธีการอีกวิธีการหนึ่งก็ได้นะครับ ก็คือ apport นะครับ แล้วก็ คำว่า remove นะฮะ แล้วก็ใส่ชื่อ key เข้าไป อันนี้ key เป็น 1 ก็ได้นะครับ ในเคสนี้ผม remove key ตัวนี้ไปแล้ว remove วิธีนี้ก็ไม่มีผลอะไรนะครับ ก็ทำได้ 2 แบบนะครับ เอาละมาพูดถึงกรณีถ้าเกิดคุณต้องการจะเขาเรียกว่า initial นะครับ ตัวแปร dictionary นะครับ แบบที่ไม่มีการ assign ข้อมูลให้มันก็ทำได้ครับ เคสนี้ก็ผมพิมพ์คำว่า empty แล้วกัน empty dictionary แล้วกัน นะครับ empty dict ง่ายๆ แล้วก็ใส่ตัว type เข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ assign นะครับ ก็ทำเหมือน คล้ายๆ array นะฮะ ก็คือต้องมีเครื่องหมายนี้เข้าไปนะครับ เพื่อเป็นการบ่งบอกว่า เป็นโล่งๆนะครับ เป็น constructor โล่งๆ เอาล่ะ คราวนี้ เอ๊ะ มี error เหรอ empty นะครับ ขอดูผมพิมพ์อะไรผิดไปนะฮะ ขอดู error นี่นะครับ use อ๋อ string พิมพ์ผิดมั้งพิมพ์ผิดนะครับแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค คราวนี้ก็มาทำการเพิ่มนะมุดต้องการจะเพิ่ม key และ value เข้าไปก็ใช้อะไรครับ empty นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป เช่นนี้คือชื่อ key ถูกป่ะนะครับ อันนี้ก็ one นะครับ ครับ ก็ง่ายๆนะ อันนี้ก็ผมก็โคนเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็น two แล้วกันนะครับ อันนี้ก็ให้เป็น 2 ซะนะครับ หรือเป็นคำว่าอะไรเดียวแปลกๆก็ได้เป็น2นะรู้สึกมันจะรองรับได้เกือบทุกอย่างนะฮะผมก็ลองปริ้นทดสอบดูแล้วกันนะว่ามันได้จริงหรือเปล่านะครับ ก็ปริ้นตัว empty นะฮะ auto completion มันยังไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่นะบางทีก็ยังโง่ๆอยู่ ผมพิมพ์ 2 เข้าไปนะฮะในเคสนี้ก็น่าจะต้อง return มาเป็น true นะฮะ เห็นปะก็ใส่ตรงนี้เข้าไปเพื่อจะเป็นการ force นะว่านะมีค่าชัวร์นะฮะ ก็เป็น true เลย เอาล่ะ รู้สึกจะรันช้าเนะ วิธีการ pass นะครับตัว Dictionary นะครับลงไปในตัวฟังก์ชันสมมติต้องการจะส่งค่า Dictionary ผ่านฟังก์ชันก็แน่นอนครับ ลองดูกัน ตั้งชื่อว่า pass Dictionary แล้วกันนะครับ ผมทำการประกาศนะเป็น data เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใส่ตัว Dictionary เข้าไปนะครับ ใส่เครื่องหมายข้าวหลามตัดหรือเปล่าประมาณนั้นนะ แล้วก็ใส่ key แล้วก็ value type นะ โอเคนี่ตัวอย่างผมจะมีการเขาเรียกว่า return กลับนะอันนี้ผมเล่นแบบไม่ return แล้วกันนะครับ แล้วก็ print ธรรมดาครับง่ายๆแล้วก็ลองทดสอบดูว่าถ้าเกิดผม print เป็นคำว่า 1นะมันจะได้หรือเปล่า แน่นอนครับ ผมก็จะลองทำการเรียกมาดูนะครับ ก็คือ pass dictionary นะฮะแล้วก็ใส่ตัว dict เข้าไปคือ empty ถูกไหมครับ ก็น่าจะต้องได้1นะครับ เห็นไหมได้1นะฮะ อันนี้ก็ใส่ตัว optional ไปซะ ก็ได้ false นะครับ เอาละ หมดยังเนี่ย dictionary นะฮะวน loop ก็หมดละนะครับ ขอดูซิในโพยผมนะครับ ก็โอเค หมดแล้วนะครับ อันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้นะครับ วิดีโอนี้ก็ นะครับสรุปอีกทีแล้วกัน คือผมโฟกัสที่เรื่อง array นะครับรู้สึกวน loop นะมีวน loop ด้วยนะครับ แล้วก็การ passing พวก array นะครับ dictionary นะครับ ผ่านฟังก์ชันนะครับ การ assign ค่า การอัปเดตค่าต่างๆนะครับ โอเคนะครับ ก็ ขอบคุณครับ
สำหรับคนที่มีคำถามนะครับ และอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้ผมเปิดกลุ่มเอาไว้นะครับ ชื่อว่า Code Mobile Developers นะครับในเคสนี้คุณสามารถ ขอจอยเข้ามาในกลุ่ม ได้นะครับ โอเคครับ